มาต่อกันที่จังหวัดชลบุรีเขาบอกว่ามิจฉาชีพนะฮะก็มาแบบว่าใช้คลิปคนแก่เนี่ยไปหลอกให้บริจาคแต่ว่าสุดท้ายนี่นะครับมาร่างทรงที่ถูกหลอกเนี่ยนะเขาบอกว่าไปตรวจสอบข้อมูลไว้ก่อนแล้วก็เลยไม่ถูกหลอกว่าอย่างนั้น เอาไปดูคลิปกันหน่อย
แม่ไม่มีตังค์สักบาทแม่ขอตังค์มา
ไม่มีใครมาดูแลเลยเหรอ โทรทัศน์ไปไหนโทรทัศน์อ่ะ
เสียแล้วขายได้60 บาทเสียตั้งครึ่งเดือนแล้ว
เดี๋ยวไปขอข้าวอาจารย์ให้นะ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเดี๋ยวผมขอ คนที่บ้านบึงไว้ให้แล้ว
อย่างนี้นะครับจะอธิบายให้ฟังคลิปนี้เนี่ยถูกแก๊งมิจฉาชีพนำนะฮะนำภาพของคุณยายกุหลาบวัย 78 ปี ส่งเข้าไป ให้กับใครไปให้กับนายประสานสมคิดนายประสานนี่เป็นใครเป็นหนุ่มร่างทรงศาลเจ้าทองแดงเพื่อขอความช่วยเหลือในการรับบริจาค แต่จากการลงพื้นที่พูดคุยกับคุณยายกุหลาบยืนยันว่าเป็นคลิปเก่าที่มีคนอ้างว่าเป็นนักข่าวมาขอถ่ายคลิปทำข่าว ซึ่งล่าสุดเนี่ยคุณยายมีนะครับแล้วก็นายกเทศบาลเมืองอ่างศิลาก็เข้าไปดูแลนะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายให้กับคุณยายนะครับในการเช่าห้องรวมค่าน้ำค่าไฟทำบัตรให้เรียบร้อยแล้วตอนนี้คุณยายเนี่ยนะคุณยายกุหลาบเนี่ยไม่ได้ลำบากอะไรนะ ซึ่งก็ภาพนี้ไม่รู้ว่าใครเอามาปล่อยอีกเอามาเผยแพร่อีกว่าอย่างนั้น ทีนี้ต่อมาทางเพจของ เฟซบุ๊ค ศาลเจ้าทองแดงมาบไผ่ชลบุรีก็ได้โพสต์ข้อความเตือนนะฮะบอกว่าเนี่ย1 สิงหาคมปี 65 วันนี้ทรงเสด็จออกมาเดือดสุดๆทำตัวเป็นสื่อที่แท้นักบุญใจบาปคิดจะมาขอเงินบริจาคของศาลเจ้าทองแดง ไม่ว่าแต่ขอให้ไปเอาเงินบริจาคจากคนที่เขาเดือดร้อนจริงๆไม่ใช่ว่าเอาไป เหมือนกับว่าเอาไปกินเองนะครับคือมาโพสต์เนี่ยลักษณะบอกว่าไม่พอใจคนที่เอามาคลิป มาแบบนี้ ล่าสุดนักข่าวไปดูซิ นะฮะไปที่ศาลเจ้าทองแดงอยู่ที่ ตำบลมาบไผ่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีไปพบกับนายประสานนายประสานเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนที่เขาเนี่ยเข้าทรง มีคนมาทักใน เฟซบุ๊ค และก็ส่งคลิปคุณยายกุหลาบมาขอความช่วยเหลือว่าอย่างนั้นจึงขอรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อหาทางช่วยจนสุดท้ายเนี่ยได้รู้ความจริงว่าคลิปคุณยายที่ว่านี้เป็นคลิปเก่าคุณยายเนี่ยได้รับการช่วยเหลือเนี่ยปัจจุบันก็เป็นอยู่อย่างดีไม่ลำบากแล้วว่าอย่างนั้นก็เลยทำนิ่งเฉยไม่ได้สนใจกับแชทของมิจฉาชีพแต่กลายเป็นว่ามิจฉาชีพได้โทรเข้ามาทางแชท เฟซบุ๊ค บอกว่าอยากจะให้โอนเงินไปช่วยยายหน่อย 3,000 บาทจึงบอกไปว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวทางศาลจะไปมอบให้เองที่บ้านและก็มิจฉาชีพก็วางสายไปว่าอย่างนั้นที่โพสต์ลงมาเนี่ยก็อยากจะให้ระวังอย่าตกเป็นเหยื่อของไอ้แก๊งที่ว่านี้เพียงเห็นคลิปคนแก่หรือคนพิการเมื่อเห็นคลิปปั๊บควรจะเช็คก่อนนะครับควรเช็คให้ละเอียดก่อนก่อนจะโอนเงินช่วยเหลือใครอ้าวฟังเสียงหนุ่มร่างทรงศาลเจ้าทองแดงคุณประสานสมคิดเตือนหน่อยครับ
มีใครมาดูแลเลยเหรอ
โทรไปหาผู้ใหญ่ทางพื้นที่เขตแถวแถวอ่างศิลาสมุทรว่าเอ๊ะมีจริงไหมรู้จักกับคนคนนี้ไหมเขาบอกอ๋อรู้จักมีอะไรล่ะผมก็เลยบอกเนี่ยก็ส่งรูปมาคนแก่แล้วก็วิดีโอด้วยนะครับว่าถูกทอดทิ้งเขาบอกว่าไม่ทอดทิ้งนี่เขาก็ยังดูแลตลอดเลยคนคนนี้มีคดีด้วยนะแล้วก็เอาไปหากินแบบเหมือนแบบเอาไปอ้างบาปก็เลยอยากเตือนในทุกคนที่เขาไม่รู้เนี่ยอย่าไปตกการในสิ่งที่ว่ารู้กับเสียรู้กับคนที่แบบเอามาหากินแบบนี้กับการที่จะช่วยเหลือใครช่วยได้เราก็ต้องดูด้วยมันจริงหรือมันใช่หรือไม่ใช่อะไรเงี้ย
สรุปว่าทางผู้ร่างทรงนี่ก็ไม่ได้ตกเป็นเหยื่อ นะครับเพราะว่าเช็คข้อมูลให้รอบคอบนะครับและก็ฝากเตือนว่าใครที่จะโอนแค่เห็นภาพของคนแก่ต่างๆเนี่ยเช็คข้อมูลหน่อยก่อนจะโอนครับ
ครับ อ่า ใช่เพราะว่าในโซเชียลนี่มีเยอะมีการเอาภาพเอาคลิป
อืม
เอาอะไรที่แบบคนเห็นแล้วน่าสงสารเนี่ยมาแอบอ้างนะครับมาแอบอ้างเสร็จแล้วก็หลอกให้โอนเงิน
ค่ะ อืม
นี่นะฮะ